เรียกชื่อว่าอะไรนะ
อันนี้ Caiman lizard ครับ
เคแมนวิสัท
ใช่ จะมีลัก
คือตระกูลอะไรเนี่ย
เขาอยู่กลุ่มเดียวกับเตกูอะครับใช่ใช่
อ๋ออยู่เตกูก็คือกิ้งก่าเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นกิ้งก่าเตกูพวกนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับจระเข้นะครับแต่ว่าจะมีหัวสีส้มตัวสีเขียวนะครับ
อ๋อ อ่า
เอกลักษณ์เขาเลยคือหัวสีส้มตัวสีเขียวมีลักษณะคล้ายๆจระเข้อาศัยอยู่กึ่งบกกึ่งน้ำนะครับชอบว่ายน้ำเพราะว่าหนึ่งเลยครับอาหารการกินของเขาเนี่ยมี ลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะนิดนึงนะครับก็คือเขาชอบกินหอยนะครับตามธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อกินหอย
ใช่แต่ว่าเรานำมาเลี้ยงเนี่ยสามารถให้กินเป็นอาหารเม็ดมาซูริสูตรเนื้อหรือว่ากุ้งก็กินได้เหมือนกันครับผม
อ๋อ
ใช่น้องก็ชอบกินกุ้ง
อ๋อ
วันนี้ชอบนอนแล้วก็ชอบลงไปเล่นน้ำครับบางที
อ๋อ
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากแล้วก็นิยมเลี้ยงมากเพราะว่าสีเขียวที่สวยงามแล้วก็หัวสีส้มที่โดดเด่นเชื่องแล้วก็จับเล่นได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งครับ
โอเค
ใช่
อันนี้จับได้ไหม
ครับจับได้ครับอันนี้เป็น jewel lizard นะครับหรือว่ากิ้งก่าอัญมณีนะครับเขาจะมีสีเขียวสดสวยแบบนี้ครับเหมือนอัญมณีสีเขียวอะครับนี่ ตัวผู้กับตัวเมียจะมีลักษณะที่แตกต่างกันโดยชัดเจนนะครับโดยตัวผู้เนี่ยจะมีหัวที่โตใหญ่กว่าตัวเมียนะครับหัว กว้างกว่าส่วนตัวเมียจะมีลักษณะหัวที่เล็กกว่านะครับ
อ๋อตัวผู้กวางหัวใหญ่กว่า
ใช่ ใช่ครับผม
ตัวเมียจะหัวเรียวๆ
ใช่ถิ่นกำเนิด
เปรียวปาดเปรียวไหมกิ้งก่า
อยู่ พวกนี้ไม่ค่อยเปรียวมากเท่าไหร่นะครับใช่แต่ว่าก็มีความว่องไวชนิดหนึ่งไม่ได้เชื่องช้ามากมายครับ
อ๋อ อ๋อมีแผงคอไหมอันนี้ไม่มี
ไม่มีครับผม
อ๋อ
อันนี้อาหารการกินนะครับเขาสามารถกินได้ทั้งพืชทั้งผักทั้งพืชทั้งสัตว์นะครับผม
อ๋อพืชก็กิน
ใช่เป็น
พืชในพวกอะไรอ่ะ
ผักใบเขียวพวกคะน้ากะหล่ำอะไรเงี้ยได้ครับ
อ๋อกินได้หมด
ใช่แล้วก็หรือจะเป็นแมลงนะครับพวกจิ้งหรีดดูเบียนะครับที่นิยมให้กัน
อ๋อ อ๋ออันนี้ชอบนอน
ใช่ครับก็ถ้าไม่มีอะไรน้องก็จะนอนอยู่เฉยๆนิ่งๆนี่น่ารักสีเขียวสวยเลยใช่
อ๋อ อ๋อนั่นเหรอ ไหนลองอุ้มมาตรงเต็มเต็มได้ไหม
ได้ครับ
โอ้โห
น่าจะตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยเลยครับ
<laughs> โอ้สวย
อีกอย่างคือจุดสีน้ำเงินข้างตัวนี่ก็สวยเหมือนกันครับ
อ่า โอ้สวยงาม ไม่ดุไม่มีพิษอะไรนะ
ไม่มีพิษครับไม่ดุไม่กัดเนี่ยจับเล่นได้เลยครับ
อันนี้อาศัยอยู่แถวแถวไหนเนี่ย
อืแถบยุโรปครับผมใช่ใช่
แถบยุโรปอ๋อ
นี่ครับ อันนี้เป็นตุ๊กแกเสือดาวนะครับ Leopard Gecko เป็นญาติใกล้เรือนเคียงกับน้อง Fat Tail นะครับ Fat Tail Gecko เดี๋ยวผมให้ดู Fat Tail ด้วย ขีดนะครับ
อันนี้เพชรเทลเพศผู้
ใช่ครับผม น้อง
อ๋อ
น้องเนี่ยจะอ้วนๆนะครับ
อ้วนอ้วนป้อม
อ้วนป้อม
อ๋อกินอาหารเก่งไหม
กินเก่งเหมือนกันครับ น้อง Fat Tail เนี่ยจะชอบกินจิ้งหรีดมากกว่านะครับมากกว่าหนอนนกใช่
อ่า จิ้งหรีดอ๋อจิ้งหรีดจิ้งหรีดเป็นๆนี่นะ
ใช่ครับผม หรือสามารถให้จิ้งหรีดแช่ก็ได้ครับ
อ๋อ
จิ้งหรีดแช่แข็งนะครับ ให้ได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เสริมผงแคลเซียมด้วยนะครับ ผมแนะนำ
อ๋อ
จะได้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงแล้วก็สีสันสวยงามด้วยนะครับ พวกนี้จะมีหลาย morph หลายสีนะครับ ขึ้นอยู่กับ morph ขึ้นอยู่กับสีน้องเลย แล้วแต่ราคาด้วยนะครับ ยิ่ง morph หรือว่าสีไหนหายากก็จะมีราคาที่สูงนะครับ สีไหนสวยกว่าก็จะมีราคาที่สูง
โอ โอเคอ่ะ
Tail Gecko ครับ ส่วนอันนี้จะเป็น Leopard Gecko สองชนิดนี้จะมีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะอยู่กันคนละสกุลนะครับ นิสัยก็จะมีความแตกต่างกันด้วยนะครับอย่าง Fat Tail Gecko นะครับ นิสัยของเขาเนี่ยจะเชื่องช้ากว่าของ Leopard Gecko นะครับ ชอบนอนอะไรเงี้ย สามารถจับเล่นได้ง่ายกว่า แล้วก็ ตัวจะป้อมๆอ้วนสั้นกว่าของ Leopard Gecko นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของน้อง Leopard เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีความกระฉับกระเฉงว่องไวกว่านะครับ
สีเขาอ่อนหวานเนาะ
ใช่ครับ ตรง
สี
พวกนี้จะมีลายจุดๆๆๆสีเป็นเอกลักษณ์ครับ เหมอนเสือดาวครับเลยใช่แล้วก็รวดเร็วเหมือนเสือดาว
อ๋อื เหมือนเสือดาวอ๋อ รวดเร็วเหมือนเสือดาวด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
พวกนี้ ถิ่นกำเนิดถิ่นที่อยู่เขานะครับ จะอยู่ ทะเลทรายในแถบทวีปเอเชียนะครับผมอยู่ในเขตร้อนๆได้นะครับ
อ๋ออ๋อ อ๋ออยู่ทะเลทรายทวีปเอเชีย
ใช่ ใช่ ส่วนอาหารการกินนะครับธรรมชาติ
อาหาร เออ
เขาก็จะกินพวกแมลงพวกจิ้งหรีดนะครับ
อ๋ออาหารโปรดปรานแมลงกับจิ้งหรีด
ใช่ ใช่ครับวิธีเลี้ยงน้องนะครับเราก็
อ๋อ
ในส่วนของอาหารเนี่ยเราก็สามารถให้กินเป็นแมลงนะครับผสมกับผงแคลเซียมวิตามินนะครับเพื่อเสริมสุขภาพของเขาม
อ๋อ อ๋อี
ถ้วยน้ำวางไว้ให้เขาได้กินด้วยนะครับ
อ๋อ
ก็หรือจะเป็นหนอนนกก็สามารถกินได้ครับน้อง Leopard เนี่ยจะชอบกินหนอนนกมากกว่านะครับ
ชื่ออะไรนะเรียวริวโอภาดใช่ไหม
Leopard Leopard ครับใช่ที่หมายถึงเสือดาวอะครับใช่ใช่
เลปพาดเหรอ อ๋อเสือดาว โอ้น้ำหนักแต่แบบตัวใหญ่ขนกว่านี้ไหม
ใหญ่ได้กว่านี้อีกนิดนึงครับโดยประมาณใช่
นี่นิดนึง อ๋อ
ก็ เวลาที่อยู่ในการเลี้ยงนะครับก็ ถ้าอย่างง่ายเลยก็มีวัสดุรองพื้นเป็นทิชชู่หรือถ้าลูกค้าสนใจแบบว่าตกแต่งตู้เป็นตามทะเลทรายอย่างนี้ก็สามารถ จัดได้นะครับผมเลี้ยงง่ายแต่ว่า สิ่งที่ต้องระวังนะครับพวกนี้มีการลอกคราบครับเราต้องคอยสังเกตว่าคราบของเขาเนี่ยติดตรงไหนไหมติด ที่ตาที่นิ้วไหมถ้าเกิดว่าน้องลอกออกไม่หมดเนี่ยก็อาจจะ เป็นปัญหาตามมานะครับแบบติดที่ตาแล้วมันไม่ออกมันก็จะ
อ๋อ อ๋อ
มีผลเสียใช่อาจจะทำให้ตาบอดหรือนิ้วด้วนอะไรอย่างนี้ไปได้เลยใช่
อ๋อเรามีวิธีแก้ไขไหม
ก็สามารถหยิบออกได้เลยครับค่อยๆใช้แหนบใช่ค่อยๆใช้แหนบหรือ
อ๋อ ค่อยๆช่วย
cotton bud สำลีก้านเคลียร์ออกได้ครับผมใช่
เขี่ยเขี่ยออก อ๋อ
พวกนี้ไม่ต้องอาบน้ำนะครับ
อ๋อ
อยู่ง่ายก็ทำความสะอาดที่อยู่ของเขานะครับให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็
เพศผู้เพศเมียดูออกไหม
ดูออกครับจะมีวิธีดูอยู่ที่บริเวณ ก้นของน้องครับ
อ่า
ถ้าสังเกตดีๆนะครับเพศผู้จะมีตัวจุดๆสปอร์เหมือนลูกศรชี้ขึ้นนะครับอยู่บริเวณง่ามขานะครับ
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ย ขีดตรงเนี้ยจะไม่มีเลย
อ๋อจะไม่มีขีด
นะครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่แสดงว่าอันนี้เป็นเพศผู้
เป็นเพศผู้นะครับ
อ๋อ โอ้น่ารักมากน่ารัก
หน้าเขาเนี่ยจะเหมือนยิ้มอยู่ตลอดเวลา
อ่าเหมือนยิ้มเหมือนยิ้มเออ
ใช่ ใช่ครับนี่หรืออย่างตัวนี้น้องคนนี้ Fat Tail Fat Tail นี่เป็น ตัวนี้นะครับ Boa Constrictor นะครับ Boa Constrictor เป็นงูในกลุ่ม Boa นะครับจะมีสีที่สวยงามอยู่บริเวณหางนะครับ ก็เป็นงูใหญ่ชนิดหนึ่งเลยแล้วก็ นิยมเลี้ยงกันอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากลวดลายที่สวยงามของเขานะครับ
เอาสั้น
เต่าสุลาเวสีนะครับของประเทศอินโดนีเซียนะครับ น้องจะมีลักษณะสีเหลืองๆกับปนจุดดำนะครับผม
ๆอืม
แล้วก็อาหารการกินก็เหมือนเต่าทั่วไปครับก็กินผักหรือว่าเราจะให้เป็นมาซุริสูตรเนื้อได้นะครับ ก็ที่อยู่ที่เลี้ยงแล้วก็มีไฟกกน้องนะครับมีน้ำให้น้องกินนะครับ
อ๋อ อืม
นี่จับเล่นได้
ลองดูท้องที่เป็นยังไงบ้าง
นี่เป็นลายเป็นสีเหลืองใช่
มีลวดลายไหมอ๋อ ลายสีเหลืองอ๋อ
ใช่ครับ
เพศผู้เพศเมียดูออกไหม
ดูออกครับมันจะอยู่ดูบริเวณตรงสามเหลี่ยมตรงกระดองด้านล่างนะครับถ้าตัวผู้จะเป็นสามเหลี่ยมแหลมๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอันนี้จะเป็นตัวผู้แต่ว่าตัวเมียเนี่ยมันจะเป็นป้านออกไปเลยครับ
อ๋อไม่มีสามเหลี่ยม
ใช่มันจะเป็นแบบว่าตรงตรงเลยแทบจะไม่แหลมนะครับ
อันนี้ลายเหมือนกันหมด
อ๋ออันนี้ตัวผู้นี่ครับถ้าผมเปรียบเทียบ
อ๋อ อ่
ถ้าผมเปรียบเทียบนะครับ อันนี้ตัวผู้เนี่ยจะแหลมๆแต่อันนี้ตัวเมียจะป้านออกมาแบบนี้ครับ
อ๋อ
ใช่
ตัวผู้แหลมแหลมตัวเมียก็ป้านป้านออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อแต่ลวดลายนี่เหมือนกันเนาะข้างหลัง
ใช่ครับ คล้ายๆกันเลย
อ๋อลวดลายสวยงาม
ครับผม
โดดเด่น